ในเวลานี้ พวกเราลูกหลานของคุณแม่ ของอาม่า ขอไว้อาลัย และรำลึกถึงพระคุณของท่าน ขอให้ท่านไปสู่สุคติ ไปสู่ภพภูมิที่สมกับความดีของท่าน และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลประชุมเพลิงศพในวันนี้ จากนี้ จะได้มอบให้ คุณโยมภานุมาศรังสิมาการ เป็นผู้แทนลูกหลาน ได้อ่านประพันธ์คำกรอนเพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของคุณแม่ ขอเจริญพร
จากสมุทรสงครามนามอุโคต สู่ปากช่องสร้างประโยชน์พระศาสนา เลี้ยงลูกหลานทุ่มเทตลอดมา เพื่ออนาคตก้าวหน้ารังสิมาการ ท่านนี้คืออาม่าหงซอยตรอกแดง มีน้ำใจจะแจ้งคนกล่าวขาน เป็นร่มโพ ร่มรื่นมาแสนนาน แต่วันนี้ลูกหลานจำต้องลา ขอจดจำพระคุณท่านที่หนุนเนื่อง สิ่งใดเคยทำให้เคืองอย่าโทสา ขอจงอโหสิให้ไม่ค้างคา เก็บแต่ความรักบูชาไว้นิรันดร์ อาม่า หากชาติหน้ามีจริงทุกสิ่งสรร ขอเกิดเป็นลูกหลานทุกกับกัน ได้ตอบแทนพระคุณท่านทุกชาติไป ขอผลบุญ ที่ท่านทำได้หนุนส่ง เสวยสุขบนสวรรค์อสงไขย พบพระศรีอาริยะพระเมตไตร ศพแต่สุขเสมอไป ชั่วนิรันดร์ ด้วยความรักและอาลัยข้าพเจ้านางสาวภานุมาศรังสิมาการตัวแทนลูกหลานครอบครัวรังสิมาการขอบคุณค่ะ
หงฟ้า ไม่ล บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพ่อได้นุ่มกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยห้องฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็สอดแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หงทอง